เราผ่านแล้วตอนนี้เออมาข้อสองทางนี้ข้อสอง นะข้อสองเขาบอกว่าไง ไอ้นี่เป็นเรื่องของงานเอกสารมันผ่านอยู่แล้วนะครับ มีการทำนโยบายด้านอนุรักษ์พลังงานอันนี้ ทำมาแล้วติดประกาศแล้ว ใครยังไม่เห็น นะครับอันนี้มีแล้วส่งมาแล้วมีการ เรียกว่าดำเนินการต่อเนื่องนะครับแล้วเราทำอะไรบ้างในส่วนนี้ ที่เป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน เออและใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพ ตอนนี้มีประเด็นปัญหาที่ไม่มีปัญหาคือแสงสว่างด้านหน้าไม่สว่าง เราคือวัตต์มันไม่พอ เราประหยัดโดยใช้โซลาร์เซลล์จริงแต่แสงไม่พอมันมืดเอาไอ้นั่นเปลี่ยนมาใช้ข้างใน แล้วก็เพิ่มวัตต์ โดยใช้โซลาร์เซลล์เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนซึ่งซึ่งก็ต้องคุยกับเก่งว่าทำไงแล้วอาจารย์ก็จะมาไล่แผนกับเก่ง พิมพ์ให้อันนี้พิมพ์ให้เก่งไม่ต้องอะไรเก่งขอให้เก่งบอกว่า เก่งทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงแบบไหนนะครับหรือเฮียเจียเหมือนกันนะครับตรงนี้โรงแรมสวนอาหารบ้านโฮมรีสอร์ทต้องมีนโยบาย Green Hotel คือ คือพูดง่ายว่า ผู้บริหารจะต้องมีความมุ่งมั่น พอมุ่งมั่นก็ต้องประกาศให้เขารู้ ประกาศให้ใครรู้บ้างเขารู้นี่คือพวกเราคนปฏิบัติงาน คือ คือพูดง่ายว่าหัว ต้องส่ายหางถึงกระดิก เออใช่ไหมครับหัวต้องส่ายหางถึงกระดิกนั่นคือเจ้านายบอกว่าผมจะทำแล้วนะ ลูกน้องก็ต้องทำด้วย ขณะเดียวกันลูกค้าก็จะทราบว่า เรา จะทำ Green Hotel นะครับ ซึ่ง นโยบาย Green Hotel ตัวนี้เดี๋ยวในส่วนของ ไมค์จะทำไว้นี่มันติด นะครับก็เราเรียกว่า kick off kick off นะตรงนี้ โรงแรมสวนอาหารบ้านโฮมรีสอร์ทส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเชิงเกษตร มีการใช้ทรัพยากรพลังงานอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพ มีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี ยกระดับมาตรฐานการบริการให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมร่วมมือกับชุมชนและองค์กรส่วนท้องถิ่นดำเนินกิจการด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์อย่างยั่งยืน นี่คือนโยบายซึ่งควบคุม การทำงานตามที่เราจะได้เรียนกันตามข้อกำหนดของ Green Hotel ที่ของหน่วยงานภาครัฐที่เขามาตรวจนะครับถ้าเราทำได้ตามนี้เราได้รับการรับรองแน่ ตอนนี้เราก็ได้รับรองในส่วนของอาหารท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมที่เราได้กันนะครับตรงนี้มันก็เกี่ยวกับเราในส่วนของ แหล่งท่องเที่ยวในที่พักใช่ไหมครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์โอท็อปซึ่งเราต้องทำนะครับตอนนี้เสี่ยน้อยก็กำลังจะดูว่าจะทำอะไร ปลาปลาแดดเดียวนี่มันเป็นมันทำไม่ได้เพราะมันไม่ mass mass คือจำนวนเยอะเราทำได้ทีละหน่อยๆคือพูดถึงว่ามันเขาต้องการแบบเป็นโรงงานนะครับตรงนี้ mass คือการ การลดแบบใช้ประมาณยิ่งผลิตเยอะเท่าไหร่ยิ่ง จะสูงเท่านั้นนะครับตรงนั้นทีนี้พันธกิจที่จะได้นะครับพันธกิจก็คือพันธะหรือภาระที่จะทำให้องค์กรสำเร็จตามเป้าหมายตามวิสัยทัศน์คือ เราต้องให้การบริการอาหารท้องถิ่นที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์และถูกสุขลักษณะ ใช้วัตถุดิบเกษตรอินทรีย์ที่ผลิตเองและจากเครือข่าย สร้างผลิตภัณฑ์โอท็อประดับห้าดาวให้เป็นที่ยอมรับและวางจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อ เสริมสร้างบรรยากาศที่พักสวนอาหารสไตล์อีสานโมเดิร์น นะครับคือเพิ่มเติมนะครับไม่ใช่ว่าทำใหม่ เพิ่มเติมให้แม้ให้มันเรียกว่ามีบรรยากาศของอีสาน อีสานเล็กๆก็คือ อะไรผ้ากันเปื้อนเราเป็นผ้ากำมะสีสกอตขาวแดงนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นอีสานนิดๆแล้วนะครับ
บ่รู้สิเฮ็ดได้บ่ตอนนี้กำลังศึกษาความเป็นไปได้ อีกทั้งเรื่องที่ ต่อไปพนักงานหลาย ในช่วงว่างเขาก็อยากให้มาซอยกันเฮ็ด product เฮ็ดผลิตภัณฑ์ ในช่วงที่ว่างกำลังจะหาร่วมกับมหาวิทยาลัยม.กาฬสินธุ์นะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปเพื่อเป็นรายได้ในองค์กรต่อไปก็อยากบอกฝากว่าให้ทุกคนนะครับร่วมมือร่วมใจกันเฮ็ดงาน เหมือนจากชุดนี้แล้วเราคงบ่มีอีกแล้วล่ะ เหมือนเคซี่ไทยนะครับปรับเปลี่ยนพนักงานเกือบหมดชุดแล้วนะครับมันไม่มีนักธุรกิจหรือผู้ลงทุนผู้ใดหรอกย่อมให้ธุรกิจเจ้าของขาดทุนไปเรื่อยๆมันต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนคนอยู่แล้วเฮ็ดบ่ได้ บ่ก็ต้องขายที่เซานี่คือขั้นตอนสุดท้ายของเคซี่ไทย อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเคซี่ไทยแต่อยากให้มันเกิดเกิดขึ้นกับบ้านโฮม
บ้านโฮม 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 Complete Power ครับ
รายได้มาถึงสามแสนได้เงินเดือนแสนกว่าบาท มันจะอยู่ได้ยังไงนะครับเท่ากับพยายามโยกย้ายพนักงาน ออกไป ว่าให้ไผตกงานนะครับ ในส่วนที่ตอนนี้ก็น่าจะ เริ่มเรียกกลับขึ้นมาแล้วนะครับแต่อยากให้ทุกคน ได้ตามมาตรฐานงานนะครับเพราะว่า มันไม่ไปซอยเจ้าของได้แต่เจ้าของก็ซอยกันเองนะครับการทำงานเป็นทีมเท่านั้นถึงจะสำเร็จนะครับ ก่อนหน้านี้คุณเกียร์มาใหม่ บอกให้สลับขั้ว เราก็ขอไว้ว่า อันไปตูมตามไปสวนเฮ็ดบ่ล่ะ
เห็นคือเก่าครับ
สวน เฮ็ดจังไดคือเห็นยอมเดียวนึงนี่
อยู่รีสอร์ทครับเป็นอยู่หลังรีสอร์ท
ว่ามันหาต้นนี่แหละมันเขามาบอกโลด
อยู่อันห้องเบอร์สิบแปดครับ
นะครับก็
ลงบันทึกเรื่อง
คือตอนนี้ผมมี แต่ผมมีคำว่า คนบ้านโฮมบอกใหญ่ต่อไป เขาบอกหมดเนี่ย เขาบอกกันมัดผู้ใดมาอยู่บอกมัด ว่าบ้านโฮมบอกยากต่อไปนี่